สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ ก็ วันนี้จะมา ส่องดูตัวเลขกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ คุณพี่ว่าเห็นตัวเลขจากกิ่งไม้นะคะ ท่านผู้ชม เลยมาดูซ้ำอีกรอบนะคะ
นี่นะนี่นะนี่เลขห้า
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่
57
57ตัวเก่านะ
จ้ะ
อ๋อ
นี่เจ็ดใหญ่มากเลยนี่
อ๋อ
เจ็ด
อุ้ยใช่ใช่ใช่เห็นแล้วค่ะ
แต่ตรงนี้นี่เหมือนกับเลขห้าเนาะนั่นน่ะ
อ๋อ งวดก่อนคุณพี่ก็ถูก57เนาะสองใบ
จ้ะ แต่อันนี้นี่มัน แต่เจ็ดตัวเดียวนี่ชัดมากเลยนี่
อ๋อ7ชัดใช่ไหมคะ
ตรงนี้ออก
อืม
เนาะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ เพราะว่าคุณพี่เห็นเป็นสองตัวนะคะก็คือ5กับ7นะคะ คิดว่า ตัวเก่าจะมาอีกนะคะท่านผู้ชม
75นี่
75เนาะ
จ้ะ
อุ้ย ดูไปดูมาก็เห็นสามตัวไม่ใช่บ่พี่
จ้ะนี่นะ
5
575
575เนาะ
จ้ะ
ถ้าสามตัวก็575นะคะท่านผู้ชม
ตรงนี้ก็เลขห้าแต่ตัวเล็กกว่าเลขเจ็ด
ดู แอดมองไปจากในมองเหมือน76ค่ะพี่
ก็ ลงเม็ดหนึ่งขึ้นเม็ดหนึ่งแหละ
<laughs> เหมือน 76
แต่มันมองไม่ค่อยชัดเนาะ
อ๋อจ้ะ
มองอีกทีก็เหมือน76กับ75นี่แหละ
เอา76กับ75นะพี่เนาะเพราะว่า 57มันมาแล้ว
จ้ะ มัน ครั้ง 57มันมาแล้วเนาะเอา
57มา เหลือ 75
75หรือไม่ก็76
ค่ะแอดก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะพี่
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะเพราะว่า คุณพี่ก็ ดูแม่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ฝันแม่นด้วยนะคะ ก็วันก่อนคุณพี่ดูจากคลิปที่แอดลงใช่ไหมคะแล้วก็
จ้ะ
มองเห็นในคลิปเห็นเป็น57
เป็น27กับ57จ้ะ
27กับ57ก็เลยมาดูซ้ำอีกเนาะ
จ้ะ จ้ะดูซ้ำ
พอมาดูวันนี้ก็เห็น ยังอยู่เนาะพี่เนาะ
จ้ะยังอยู่
เห็นตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม57กับ ตัวไหนแล้วเมื่อกี้ที่ดูในคลิปมา
75กับ76
อ๋อ พอมาดูตัวจริงก็มองเห็นเป็น75กับ76นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปด้วยกันนะคะว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ คิดว่าตัวเก่าจะมาอีกนะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขจากคุณพี่ในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
แต่ดำเดิมมันดักคลิปคำเบิกไอองมือเองนะโอ้เลยหาจะ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับดอกเห็ดนะคะ เพราะว่าดอกเห็ดก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็อยากจะมาส่องให้กับท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องดอกก่อนกันนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ขึ้นก่อนนะคะ ฝั่งนี้จะขึ้นที่หลังนะคะท่านผู้ชม ก็มีสองดอกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่เป็นตัวไหนเนาะตรงนี้นะตรงนี้เอ็ดว่าเหมือนเลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม ดอกเห็ดดอกแรกก็มองเห็นเป็นหนึ่งกับศูนย์นะคะ ตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาส่องดอกที่สองนะคะท่านผู้ชมดอกนี้ขึ้นมาทีหลังนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้ก็คล้ายๆเลขเก้านะคะ ตรงนี้เป็นเลขเก้านะคะท่านผู้ชม ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นเลขเก้านะคะ ตรงนี้ ดูไปดูมาเหมือนเลขสี่นะคะท่านผู้ชมติดกันนะคะ ถ้าไม่94ก็54นะคะ มองได้สองมุมนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้นะคะก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเหมือนเลข5อีกมุมหนึ่งเหมือนเลข9นะคะ ถ้าไม่94ก็54นะคะท่านผู้ชม ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ งวดก่อนแอดก็ได้มาส่องนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะ วันนั้นแอดก็มาส่องมองเห็นเป็น7557นะคะ แต่ว่าคลิปวันนั้นแอดก็ไม่ได้ลงนะคะท่านผู้ชมก็เสียดายมากๆเหมือนกันนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะมาส่องให้กับ FC ทุกท่านได้ ส่องไปด้วยกันนะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเลข5นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหมือน3กับ5นะคะ ตรงนี้เหมือน3ตรงนี้เหมือน5นะคะ ตรงนี้เหมือน94หรือไม่ก็54นะคะ ก็ดอกเห็ดที่สองก็มองเห็นสองที่นะคะท่านผู้ชม94หรือไม่ก็54นะคะตรงจุดนี้นะคะ ส่วนตรงข้างบนตรงนี้เห็นเป็น35นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่า ตัวเลขดอกเห็ดในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะเพราะว่าดอกเห็ดก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดเหมือนกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ ถ้าใครมีบุญวาสนาพอคนนั้นก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้เป็นตัวเลขที่ใช่และก็มีโชคนะคะ ฝั่งนี้ก็ เหมือน1กับ0นะคะท่านผู้ชม ก็ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็นตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชมคะก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะไม่ต้องเชื่อแอดมากนักนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ แต่ที่ชัดๆที่สุดก็จุดนี้นะคะท่านผู้ชม94หรือไม่ก็54นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่า จะโชคดีในงวดนี้นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ